เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับเจ้าเบคอน ที่เป็นทั้งเพื่อนและศัตรูเก่าของเรา วันนี้ผมไปฝึกความแข็งแกร่งตัวเองมา ผมมี strength ถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน มีเหรียญอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง billion และมีหัวเจ้าเบคอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน แน่นอนเราอยู่ตรงนี้ เรามีหัวเบคอนอยู่เยอะมาก เราซื้ออะไรได้บ้าง skin ในร้านนี้สูงสุดคือ ยี่สิบห้า ล้าน นี่สูงสุดแล้วเหรอ ซื้อมาเลย ยี่สิบห้า ล้าน ร่างผมที่เป็นเชฟอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นร่างอันนี้ใช่ไหม ในตลาดมืด ตอนนี้เราอยู่ในร่างนี้ Golden Chef Noob ซึ่งน่าจะดีกว่านะผมว่า เพราะว่าอันนี้คือใช้เหรียญ Rebirth นะฮะ สิบ เหรียญ เปิดได้หนึ่งตัวเราซื้อไปครั้งที่แล้ว แต่ skin เนี่ยไม่รู้ว่าคูณอะไรบ้าง ไม่เขียนเอาไว้เลย หรือว่าเพื่อความเท่เท่านั้น ไม่แน่ใจ แต่มันใช้เหรียญอันนี้เลยนะ อันนี้สัตว์เลี้ยง อ๋อ อันนี้เออคูณสามคูณห้าเลยนี่นา strength เฮ้ยตัวนี้ดีกว่าเยอะ ถ้าได้สองตัวนี้ เพราะว่าตัวคูณ strength เนี่ยผมมีแค่คูณหนึ่งเอง สัตว์เลี้ยง Pumpkin Noob หนึ่งจุดห้า เอง คูณน้อยมาก นี่เป็นไงสุดเท่ ต่อไปเป็นของประดับนี่ สิบ ล้านซื้อมาเลยครับ สิบ ล้านเปลี่ยนจากมงกุฎเป็นเกราะโอ้โหเท่กว่าเดิมอีก เราไปลุยดูก่อนเพราะว่า strength เราเหมือนจะเยอะมาก สามร้อย กว่าล้าน ดูว่าเราจะผ่านไปได้ถึงไหน fast travel ไปผมข้ามไปเล็กน้อยนะจากครั้งที่แล้ว เหลืออีกแค่สามโซนเท่านั้น ใกล้แล้ว warp ไปกันเลย อลังการทุกครั้งที่ warp มา เรามาอยู่ที่ airship โอ้มาถึงนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะกำแพงนี้ผมยังไม่ได้พังเลย แต่ผมมาถึงตรงนี้เรียบร้อย เอาล่ะ ตรงนี้มีตู้หีบสมบัติอยู่ เปิดสัตว์เลี้ยงได้ เท่าไหร่ มีอะไรบ้าง โอ้อันนี้คูณสามเลยเหรอ เฮ้ยสองตัวนี้ก็โอเค อันนี้คูณ damage ด้วยไอ้ตัวนี้ดี เปิดมาเลย ใช้เท่าไหร่ ใช้หกแสนห้ามีเหลือเฟือ เปิดไปให้หมดเลยเหรียญน่ะ ไม่เสียดาย อืม นี่สีเขียวมาแล้ว ได้แน่นอนตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้สองตัวนั้นได้หมด คูณ strength แต่เดี๋ยวเราจะไปสู้บอสอาจจะยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย สีเขียวล่ะ ขึ้นสีเขียวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ อ้าว แล้วไหนสีเขียวล่ะ เห็นขึ้นสีเขียวมา นี่ไงสีเขียวนี่ไงมาแล้วฮะ แชร์ สองจุดศูนย์ เออ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ได้อะเราจะไปสู้กับบอส เจ้าเบคอนจอมตะกะเมื่อกี้ กินขยะ เราต้องใช้ตัวเพิ่มอะไรดี เพิ่ม damage ครับ Ripper Ripper สามตัวแล้วก็เพิ่ม strength คูณสามไหมอ่ะเพิ่ม strength มาก็ได้ แล้วก็อันนี้สักตัวหนึ่งคูณห้าเหรียญคูณห้าหัวเบคอน อือฮึแค่นี้ แค่นี้ก็สบายมาก บอสตัวแรกที่ยังไม่ใช่บอสใหญ่ บอสใหญ่คือ Bacon Girl กอดิโต้เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่พื้นมีอะไรแดงๆเอาสู้เลยเหรอ อ้วก อ้วกเจ้ากอดิโต้ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับ <laughs> นี่นี่คือ Mega Noob พลังแห่ง Mega Noob ต่อย ต่อยเอาต่อยไม่ได้ทำยังไง เอาหยิบของ หยิบของแล้วก็ ปาอ๋อปาให้โดนด้วย <laughs> อืมหยิบแล้วก็ อ๋อต้องกดค้างโอเคครับอ้าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับ strength เรานี่โดนทีละยี่สิบแล้วแต่เลยใช่ไหม งั้นจะไปฝึกให้เหนื่อยทำไมเจ้าเบคอนจอบตะกะ นายทำได้แค่นี้เหรอ ฮะ เอาลูกอมไปกินไป อืม เอาไปกินซะอีกสองอัน อืม เอาไปเลย อือ <laughs> เป็นไงเบคอนเกิร์ล เธอสู้ไม่ได้หรอกอือหือโหดอะไรเบอร์นั้น ต่อยกำแพงเฮ้ยทางลับเหรอ ประตูอยู่ตรงนู้นไปเลยครับ โซนต่อไปไม่ต้องฟาร์มแล้วฮะเหมือน strength เราจะทะลุไปไกลมาก ไปที่ยานอวกาศ อืมต่อยกำแพงไป อ่ะฮะอ่ะฮะ ยานอวกาศจะหนีเหรอ เบคอนเกิร์ลเธอจะหนีเหรอ อะไรเนี่ย สู้กับ noob เพื่อรับรางวัลอ๋อสู้กับ noob ตรงนี้ ตามจำนวนใช่ไหมอืมทีเดียว อ๋อหนึ่งร้อยตัวฮะ สถานที่กบดาน ของเจ้าเบคอนเกิร์ลเอาบันไดออกบินขึ้นไปครับ อ๋อเราตามขึ้นไปด้วย เราตามขึ้นมาด้วย เธอไม่รู้ตัวว่าเราแอบตามขึ้นมา ไปสู้กันกลางอวกาศเอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> บินไม่ขึ้นร่วง เราแข็งแกร่งเกินไป ร่วงลงมาเธอรอดไหมโอ้นี่ สำนักงานเจ้าเบคอนเจ้าเบคอนแว่นดำอันนี้คือออกมาจากฐานตรงนี้ ตอนแรกเรามาตรงนี้ด้านขวามาไม่ได้ ตอนนี้ทางเชื่อมต่อกันแล้ว มาที่ตึกออฟฟิศ มาแล้วครับเบคอนเกิร์ลกำลังวิ่งหนีเรา นี่คือเครื่องอะไร นี่คือเครื่องอะไร ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนั้นเลยวับ ทำไมอุปกรณ์เยอะจังเฮ้ย มีทุกอย่าง จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เอาสู้เลย บอสแล้วเหรอ <laughs> ได้เลยเบคอนเกิร์ลสู้ยังไง บนพื้นบนพื้นระวังระวังหลบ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 ต่อยได้ไหมเนี่ยต่อยไม่ได้โอ้โห สู้แบบจำกัดการสู้อีกแล้วนึกว่าจะมาต่อยกันไม่ได้ปลาอะไรมาปลาเบคอนมาเหรอ เอ้ยเอ้ยอือหือเฮ้ยอืม อ๋อโอเคครับเออตีไป ส่งกลับส่งกลับส่งมาเลยส่งมาเลย โอ้โหเลือดลดนิดเดียวเองอะนี่ขนาดฟาร์มต้องเยอะนะขึ้นมา ขึ้นมา เออติดพื้นอยู่ทำไมล่ะ เลือดลดน้อยมาก เออล้มมาล้มมา นี่แน่นี่แน่นี่แน่นวดนวด หืมทำไมรีบกลับจังนวดนวดนวดให้นวดให้ น่าจะสามรอบ จริงด้วยโต๊ะพังแล้วครับ ได้เวลาได้เวลาหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร ข้าวติดคอหรือไงโอ้โอ้ โอ้โหโอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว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 เรียบร้อยเป็นไง หายไปเลย พังแล้วครับโอ้ยังไม่จบอีก จะหนีไปไหนอีกฮะ กระโดดออกมาจากตึกแล้ววิ่งกลับเข้าไปเพื่อ โอ้โห บอกแล้ว ไฮเทคเหลือเกินมีทุกอย่าง อุปกรณ์เยอะมาก มียานอวกาศกี่ลำเนี่ย บินแล้วบินอีกบินแล้วบินอีก เยอะไปไหนแล้วเราล่ะโอ้โหย้ายดาวเลยฮะ ไปอยู่อีกดาวหนึ่ง แล้วเราล่ะ เรากลับมาที่เดิมฮะหมดแล้ว หมดแล้วครับ จบเรียบร้อย อืมในที่สุดเราก็ปราบบอสได้ก็เหลือแค่ตรงนี้ฮะที่เราต้อง rebirth ก่อน สอง rebirth แต่มันฟาร์ม strength ยากมาก เพราะว่า rebirth หนึ่งนั้นพอ rebirth ปุ๊บหัวเบคอนเหรียญ strength หายหมดเลยนะฮะแต่ว่าคูณให้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ใช้ห้าสิบล้าน strength อันนี้สามร้อยกว่าล้านนี่ผมฟาร์มทิ้งเอาไว้นะ ฟาร์มทิ้งไว้นานมาก <laughs> ไม่คุ้มเลยอะ แต่โซนตรงนู้นเหมือนจะเป็นเป็นโซน Infinite Size Island คือร่างกายเราแข็งแกร่งได้แบบไม่มีหมดเหรอตัวโตได้ไม่จำกัดอย่างนั้นใช่ไหม ลอง rebirth ดูดีไหมอย่างนั้นเราไปอันนี้ก่อนดีกว่าไปเปิด เปิดตู้นี้ก่อนดีกว่า เปิดมา โอ้ มาแล้วแชท ใช้หลายตัวฮะ <laughs> เราใช้หลายตัว แต่เหรียญมีเยอะไม่เป็นไรเปิดให้หมดเลย สัตว์เลี้ยงไม่หายโอ้สีม่วงคืออะไรอ่ะ มีสีม่วงด้วย มีสีม่วงต้องมานะ ขึ้นไปเป็นสีม่วงเมื่อกี้ อย่าข้ามนะ อย่าข้ามนะ ขี้โกงอ่ะขี้โกงมาก ให้ดูตัวอย่างมีสีม่วงแต่ของจริงไม่มี โอ้ อันนี้มีแต่ damage ออกออกออกไม่ใช้ละใช้อันนี้แทนเพิ่ม strength นะฮะ ได้ strength เยอะขึ้น Chef Noob ได้เหรียญไม่เอานี่ นี่คูณ strength คูณ damage ด้วยโอเคเลยครับทีมนี้ห้าตัว เพิ่มทั้ง strength ทั้ง damage เพราะว่าเหรียญเราไม่ต้องการแล้ว อ่ะหัวเบคอนที่เรามีใช้ไปให้หมดซื้อทุกอย่าง ซื้อไป ซื้อไป ซื้อ ซื้อครับซื้อครับ buy all ครับซื้อทุกอย่างครับอยากเป็นตัวไหนก็เปลี่ยนร่างได้เลย เปลี่ยนร่างได้เลยครับ <laughs> เรียบร้อยซื้อทุกอย่างอ๋ออันนี้ด้วย power ยังไม่ได้ซื้อ สองล้านซื้อครับห้าแสนซื้อครับเรียบร้อย ตลาดมืดซื้อไม่ได้ อือฮึ เอ๊ะตลาดมืดซื้อได้นี่ซื้อหีบสมบัติอันนี้ได้มีอะไรเอ่ยด้วยคืออะไรอ่ะ ใช้ห้าแสน อืมอันนี้ซื้ออันนี้ด้วยสิบล้าน อันนี้ห้าล้านห้าล้านหนึ่งล้าน อ่าหลักแสนซื้อให้หมดเลย ซื้อหมดเลย เงินเหลือแล้วก็ซื้อไปซื้อไปซื้อไป ซื้อไป อือฮึ อือฮึ อืม อืม ครบทุกอย่าง มาลองอันนี้ดู ใช้ห้าแสน เปิดหกอัน มันได้อะไรบ้าง สัตว์เลี้ยง เฮ้ย ดีไหมอ๋อ มาจากตู้ทุกตู้หรือเปล่า เฮ้ย เหมือนจะมาจากทุกตู้ เผื่อจะออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูซิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือตู้ไหน อู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โหยังเหลือตั้งเยอะครับ เปิดได้เรื่อยๆอ่ะ ได้อันไหนมานะ อันนี้หรือเปล่า ใช่อันนี้ โอ้ คูณสามคูณห้า โอ้ ดีกว่าอันนี้อีก อันนี้คูณ สองจุดห้า คูณสาม อันนี้ดีกว่าครับ Big Muscle Head Alien Golden ยู เอฟ โอ Noob มาอีกตัวหนึ่ง มาดูสิ Golden ยู เอฟ โอ Noob Independent Attack โอ้ ไม่คูณอะไรให้ โจมตีอย่างเดียว นี่คือโซนก่อนสู้บอส เป็นโซนที่น่าจะฟาร์มได้ดีที่สุด แล้วถ้าเกิดเรา rebirth จะกลับไปที่โซนเดิมไหมอือฮึกลับมาที่เดิม <laughs> ผมเหลือตัวแค่นี้ครับ แต่ไม่เป็นไรเรามีเหล่าศัตรูเออเรามีเหล่าผู้ช่วยอยู่ เราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ต้องการแค่ strength เท่านั้น อันนี้คูณสาม strength อันนี้คือ Independent Attack ไม่รู้โจมตียังไง อ่า แล้วก็ที่เหลือคืออันนี้คูณ สองจุดห้า strength คูณสาม คูณสาม ต้องมานั่งปลดล็อกใหม่ เอาไปได้แล้วครับ เรียบร้อย มาโซนนี้ได้แล้ว อื้อ อื้อ มาโซนนี้ได้แล้ว เย้ Infinite Size Island ปลดล็อกโซนสุดท้ายเรียบร้อย โซนนี้มันมีอะไร มีศัตรูอยู่ตรงนู้น แล้วมัน Infinite ยังไง Infinite Size ยังไง ไม่เข้าใจ คือศัตรูจะเก่งขึ้นตามเราเหรอ Infinite Noob อือฮึ Infinite Noob อ๋อจริงด้วย ศัตรูเก่งขึ้น ศัตรูเก่งขึ้น <laughs> เก่งขึ้นเรื่อยๆตามเราฮะ เป็นจุด Infinite Farm นี่เอง อ่า ก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ โอ้แต่มันง่ายขึ้นฮะ ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะ มีตัวคูณ strength เยอะ ฟาร์มง่ายมาก โอ้โห เคลียร์หมดแล้วครับ เรียบร้อย ปลดล็อกทุกอย่าง รออัปเดตหน้านะฮะ เหมือนจะเป็น part สองนะครับ น่าจะต้องไปตามล่านอกโลก เจ้า Bacon Girl นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ